ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ 16 นะครับ เมษายนนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้เด่น 4 ไปนะครับ ก็เข้ารอบนะครับ ปกตินะครับ 42 นะครับ เลขล่างนะครับ แล้วก็เข้า 94 นะครับ VIP นะครับสำหรับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่ 16 นะครับ งวดนี้ก็ได้เด่นนะครับ เน้นนะครับ เน้น 2 วิ่งลูดนะครับ เลข 2 ตัวก็จะมีนะครับ 02 นะครับ 24 นะครับ 32 นะครับ 21 นะครับ เลข 2 ตัวก็จะมี 32 นะครับ 3232 นะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ 252 นะครับ 392 นะครับ ครับผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ หวยฮานอยนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ 16 นะครับ เมษายนนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ เน้น 2 นะครับ วิ่งลูดนะครับ เลข 2 ตัวก็จะมี 02 นะครับ 24 นะครับ 32 นะครับ 21 นะครับ เลข 3 ตัวก็จะมี 232 นะครับ 252 นะครับ 392 นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามากดไลค์นะครับ กดติดตามให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้นะครับ พี่น้องนะครับ มีความโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ